เรื่องของการป้องกันการแพร่ระบาดนะคะ ตอนนี้ก็ทำให้มีผู้เข้าไปใช้บริการสถานกักตัวของรัฐ เพราะว่าเดินทางกลับจากต่างประเทศจำนวนมากหรือที่เรียกกันว่า
ค่ะ
State Quarantine ทำให้เกิดขบวนการหากินบนความเดือดร้อนของคนในชาติเนี่ยแหละค่ะ มีนักธุรกิจเมืองพัทยานะคะ รวมตัวกันแล้วออกมาแฉว่ามีกลุ่มบุคคลอ้างตัวว่าได้รับมอบหมายจากรัฐบาลสรรหา State Quarantine สำหรับกักตัวคนไทยจากต่างแดนมีการเรียกหักค่าหัวคิว 40% จากโรงแรมในเมืองพัทยาที่อยากจะผันตัวมาเป็นโรงพยาบาลสนาม ซึ่งเรื่องนี้เขาก็ต้องการให้รัฐเข้าไปจัดการโดยด่วนค่ะ จากกรณีที่รัฐบาลได้อนุมัติงบประมาณในการนำคนไทยจากต่างแดน เข้ากักตัวในพื้นที่ State Quarantine เป็นระยะเวลา 14 วัน เพื่อเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ตามมาตรฐานสาธารณสุขขณะนี้คาดว่ามีคนไทยเดินทางกลับจากต่างประเทศแล้วกว่า 70,000-80,000 คนนะคะ แล้วก็ที่ผ่านมานั้นรัฐบาลได้มอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทำการคัดเลือกสถานที่กักตัวคนไทยกลุ่มเสี่ยง โดยได้คัดเลือกโรงแรมขนาดใหญ่ ภายใต้มาตรฐานที่กำหนด เช่นเป็นโรงแรมที่มีห้องพักมากกว่า 200 ห้อง พื้นไม่ปูพรม มีแอร์แยกแต่ละห้องพัก และมีใบอนุญาตสถานประกอบการโรงแรมโดยในพื้นที่เมืองพัทยาจังหวัดชลบุรี แหล่งท่องเที่ยวสำคัญ ซึ่งมีสถานประกอบการโรงแรมขนาดใหญ่ที่เข้าเกณฑ์มาตรฐานเป็นจำนวนมาก ซึ่งหน่วยงานที่ได้รับมอบหมายจากรัฐบาล ได้คัดเลือกสถานประกอบการโรงแรมหลายแห่งในพื้นที่เพื่อใช้เป็น State Quarantine แล้ว รวมกว่า 10,000 ห้องนั้น ล่าสุดตัวแทนจากองค์กรภาคธุรกิจท่องเที่ยวในเมืองพัทยาได้ออกมาแฉกับสื่อมวลชนค่ะว่าขณะนี้ได้เกิดกลุ่มบุคคลไม่ทราบว่ามาจากหน่วยงานไหน ติดต่อมายังสถานประกอบการโรงแรมในพื้นที่เมืองพัทยาและก็จังหวัดชลบุรี เพื่อเสนอตัวเป็นนายหน้าในการคัดเลือกโรงแรมที่ต้องการเข้าเป็น State Quarantine เพื่อใช้เป็นสถานที่กักตัวคนไทยที่จะเดินทางกลับจากต่างแดน ที่จะได้รับค่าตอบแทนการดูแลคนไทยจากต่างแดนจากรัฐบาลรายละ 1,000 บาทต่อวัน ก็เท่ากับวันรายหนึ่งจะได้
อืม
14,000 ถูกไหมเพราะต้องอยู่ 14 วันนะคะแต่ผู้ประกอบการจะต้องจ่ายค่าดำเนินการให้กับนายหน้าเนี่ยในอัตรา
ค่ะ ค่ะ อืม
40% ของค่าหัวที่รัฐบาลจ่ายให้กับผู้ประกอบการ เพื่อเป็นค่าตอบแทนให้แก่บุคคลกลุ่มนี้ พร้อมเสนอแนวทางว่าการได้รับคัดเลือกให้เป็น State Quarantine ย่อมจะสร้างรายได้จากการได้รับเงินค่าใช้จ่ายจากรัฐ ดีกว่าจะต้องไปปิดกิจการโรงแรม หรือว่าแบกรับค่าใช้จ่ายจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด
อืม
-19 นายธเนศ สุภรสหัตรังสีนะคะ ซึ่งเป็นรักษาการประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดชลบุรีก็บอกว่า ก่อนหน้านี้โรงแรมหลายแห่งในพัทยาได้รับการประสานจากหน่วยงานรัฐแห่งหนึ่ง เพื่อจะนำเสนอแนวทางในการคัดเลือกเป็น State Quarantine แต่ผู้ประกอบการโรงแรมขนาดใหญ่หลายแห่งมองว่า แม้จะได้ค่าใช้จ่ายรายหัวจากภาครัฐรายละ 1,000 บาทต่อวัน แลกกับอาหาร3มื้อ แต่โรงแรมเหล่านั้นจะต้องแบกค่าใช้จ่ายเรื่องของการจ้างพนักงาน ค่าน้ำค่าไฟ การดูแลความสะอาดและอื่นๆตลอด 24 ชั่วโมง เป็นเวลา 14 วัน จึงเชื่อว่าน่าจะไม่คุ้มกับค่าใช้จ่ายอยู่แล้ว และหากโรงแรมนั้นเปิดรับคนไทยกลุ่มเสี่ยงที่เดินทางกลับจากต่างประเทศ เข้ากักตัวโรงแรมในโรงแรม ก็อาจจะทำให้โรงแรมเนี่ยเสียสิทธิ์ที่พนักงานจะได้รับเงินช่วยเหลือจากประกันสังคมที่รัฐจะจ่ายคืนให้ในช่วงการแพร่ระบาดของโรค
ค่ะ
ก็ทำให้โรงแรมส่วนใหญ่นั้นไม่ได้เปิดรับการเป็น State Quarantine
นะคะอย่างไรก็ดีในเรื่องนี้นะคะทางสมาคมรวมทั้งสมาคมนักธุรกิจและการท่องเที่ยวเมืองพัทยาก็มีการส่งรายชื่อโรงแรมที่สนใจเข้าร่วมโครงการไปยังหน่วยงานดังกล่าวแล้วรวมกว่า
นะ
20 แห่งนะคะแต่สุดท้ายก็ไม่ได้รับการตรวจสอบตามมาตรฐานที่มีการกล่าวอ้างแต่อย่างใดแต่พบว่ามีคนนำคนไทยจากต่างแดนเข้าพักในโรงแรมหลายแห่งในพัทยาซึ่งไม่ทราบได้ว่ามีการตรวจมาตรฐานเหมาะสำหรับเป็น State Quarantine ได้อย่างไรที่สำคัญที่ผ่านมานะคะคืออย่างที่บอกไปว่ามีบางกลุ่มเนี่ยอ้างตัวว่าเป็นตัวแทนจากหน่วยงานรัฐและไม่ทราบสังกัดเลยเข้าไปติดต่อโรงแรมต่างๆแล้วก็บอกว่าเนี่ยนะจะพิจารณาให้โรงแรมผ่านมาตรฐานแล้วก็จะได้ค่าใช้จ่ายจากการเข้าพักจากรัฐเนี่ยในอัตรา 1,000 ต่อคนแล้วก็ถ้าโรงแรมได้งบประมาณเนี่ยตามจำนวนผู้เข้าพักแล้วเนี่ยต้องหักหัวคิวให้ผู้ประสานงาน 40% เหมือนกับว่าถ้า1คน 1,000 นะคุณก็ต้องหักไป400
ค่ะ
บาทถูกไหม
400
แต่สุดท้ายโรงแรมทั้งหมดที่อยู่ในเครือการบริหารงานของครอบครัวก็ได้ปฏิเสธไปเพราะเมื่อพิจารณาแล้วรายได้ที่ควรจะได้
ต่อวัน
1,000 ต่อคนนะคะเมื่อถูกหักหัวคิวไปก็จะเหลือ600 บาทต่อวันจึงถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่คุ้มอันนี้ต้องไปสืบต่อนะว่ามีจริงหรือเปล่าแล้วเขาออกมาแฉอย่างนี้แสดงว่ามีจริงไงใครที่ไปแอบอ้างแบบนี้นะคะ
นะคะ ค่ะเขาก็บอกว่าไม่ทราบว่าการกระทำแบบนี้รัฐบาลทราบไหมขณะนี้มีขบวนการหากินลักษณะแบบนี้และก็ถือเป็นการกระทำที่ไม่ถูกต้อง
ค่ะ
ทั้งการหักหัวคิวในงบประมาณของรัฐก็ถือเป็นการซ้ำเติมผู้ประกอบการเช่นเดียวกับทางด้านของนายกสมาคมนักธุรกิจและการท่องเที่ยวเมืองพัทยานายเอกสิทธิ์งามพิเชษฐ์ที่ยืนยันว่าขณะนี้มีกลุ่มบุคคลที่เข้ามาหากินกับผู้ประกอบการโรงแรมในลักษณะเรียกรับหัวคิวเพื่อแลกกับการได้รับการพิจารณาเป็น State Quarantine ในสัดส่วนค่าหัวคิว 30-40% ซึ่งแม้โรงแรมบางแห่งอาจไม่ได้มาตรฐานตามที่กำหนดแต่กลุ่มคนเหล่านี้ก็ยืนยันว่าโอ้โหสามารถประสานงานให้ได้และเชื่อว่าน่าจะทำงานกันเป็นทีมนะมีไปล็อบบี้ให้ผ่านได้เนี่ย
ค่ะ ใช่
สอดคล้องกับการเปิดเผยของที่ปรึกษาสมาคมโรงแรมไทยภาคตะวันออกนายสรรเพชรสุภบวรเสถียรนะคะบอกว่าโรงแรมในเครือเนี่ยมีทั้งโรงแรมขนาดใหญ่หลายแห่งและก็โรงแรมขนาดกลางซึ่งที่ผ่านมาได้มีคนกลุ่มนี้เข้ามาติดต่อเพื่อเสนอตัวเป็นนายหน้าแล้วหลายครั้งแต่ทางสมาคมได้ปฏิเสธไปเพราะมองว่าไม่คุ้มค่ากับการเปิดโรงแรม ส่วนทางด้านของที่ปรึกษาสมาคมนักธุรกิจและการท่องเที่ยวเมืองพัทยา นายสินชัย วัฒนศาสตร์สาธรเรียกร้องให้หน่วยงานภาครัฐเข้ามาตรวจสอบการกระทำดังกล่าวว่าเป็นคนกลุ่มไหนกันแน่ เพราะว่าถือว่าสร้างความเสียหายให้กับภาครัฐและงบประมาณแผ่นดินเป็นจำนวนมาก หากยังปล่อยให้ขบวนการหากินบนความเดือดร้อนของประชาชนทั้งประเทศยังกระทำแบบนี้ก็เชื่อว่าจะทำให้รัฐบาลเสียหายจากเงินที่จะต้องใช้หมุนเวียนนับร้อยล้านบาทค่ะ